ถุงเงินแหม
อ่า
อ่าเป็นจังไดหลังหลังเลขออกแล้วน้องถุงเงินไปอยู่จังได
น้องถุงเงินก็ น้องถุงเงินก็ไปอยู่กับแม่เฮียงล่ะที่แรก
โอ้
ก็แม่เฮียงแล้วมันเพิ่นก็เลยไปหายายเพิ่น
อืม
ไปหายายทุ่ม
เออ
หายายทุ่มแล้วมันเพิ่นก็ได้ได้เลขมาเพิ่นก็เลยว่าแม่แม่
เออเพิ่นไปเล่นอยู่กับยายทุ่มพุ่นน่ะ
มันไปเลยกับยายทุ่มไปหาพ่ออยู่
เอ้ เออเพิ่นมาหาพ่อไว้ตอนไหน
เพิ่นไปหาพ่อไว้เพิ่นว่าเพิ่นไปกินน้ำเพิ่นก็เลย
อืม
โอ
ไปเล่นอ้ยู่ด้นเติบอยู่
อืมอืม
เพิ่นเล่นจนค่ำพุ่นล่ะเพิ่นจั่งได้ไป
เออ
พระพ่ออยู่ห้องอยู่เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะ
เออ
พ่อยายห้องก็หั่นล่ะ
เออ
พ่อวันน้ำพ่อก็เลยไปเล่นนำยายพักหนึ่งก็ยายไปเขียนเลขให้บักนายเพิ่นว่า
อืม โอ้ยายทุ่มได้เลขละติ
ให้หลานละตัว
เอออันอันงวดแรกเพิ่นให้อันถุงเงินมาตัวใดก่อนงวดที่แล้วไหม
งวดที่แล้วน่ะเพิ่นให้มาสิบหกกับสี่สาม
โอ้แตกสองตัวล่าง
สี่สามเพิ่นให้สิบหกกับสี่สามน่ะ
เออกับบ่ได้ในอันอัน
ก็เน้นให้แต่สี่สาม สามสี่กับสิบหก
โอ้บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี ตัวนี้ล่ะคือสี่สามกับสิบหกนี่ล่ะ
ก็บอกว่าให้ลงก็ไว้ลงอยู่ก็บ่ลงให้บักซี่
เออว่าเลขมันหลายตัวโพดเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้
เพราะว่าเลขอันถุงเงินคันยายทุ่มมาให้นี่
บ่ลง
เออ
ระวังดีๆเลยพี่น้อง
แม่น
ยายทุ่มมาไม่ตัวแดงจึงเครื่องเด้อ
คัด เออแต่ว่ามีงวดก่อนนี่ก็สิบ่นำพอหยังพอยายทุ่มเอามาให้หันเลขเขียนเส้นหน้าผากไว้อันหกเจ็ด
อ่า
กับอันเลขสามตัวอันเก้าหกเจ็ดเนาะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยของยายทุ่มบ่มางวดนั้นก็เลยงวดที่สองมาบ่บ่บ่เขียนลงให้มันออกซ้ำ
โอ้ยนั่นแหละ
เขียนใส่ท้อง
เอองวด
เขียนใส่ท้องอะไรบัดนี้เขียนเขียนใส่ท้องมาได้สามตัว
เออ บาดนี้เขียนใส่ท้องมาให้ติ
เอา
เออเขียนใส่ท้องถุงเงินมา
ว้าตัว
ถุงเงินว่าแม่แม่ว่าซั่นว่าเฮียงก็นอนอยู่ว่าเฮียงนอนอยู่ใด
เออ อืม
นอนอยู่บัดนี้
อืม
แม่แม่เพิ่นน่ะบ่ได้มาแม่อยู่ไส
เออ เอออืม
แม่แม่มันก็เลยว่าแม่แม่อันถุงเงินได้อันเลขมาเพิ่นน่ะเฮียงก็เลยเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังคือจังเป็นสีแดงๆนำท้อง
โอ
อิหยังอัน้ เขียนมาแดงๆยายเขียนเลขให้เพิ่นว่า
เออ เออ
ยายเขียนเลขให้เป็นสีอันแดงๆเพิ่นน่ะ
เออ
มันก็เลยว่าเอ้าเลขก็ได้สีแดงๆมันเป็นยายเขียนใส่ท้องให้สีแดงบ่ถุงเงินเพิ่นเลยว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าอันไอ้แม่เบิ่งเบิ่งเพิ่นว่ามันดินหมอคือหยังมันสีทองเพิ่นว่า
อืม
มันยังสีทองนั่นอันทองถุงเงินเพิ่นน่ะ
อืม
มันก็เลยว่าอันให้แม่เบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
อ๋อ
เปิดไฟเบิ่งอันเปิดไฟเบิ่งเพิ่นเห็นเลขน้ำทองเพิ่นน่ะ
เออ
ครับ
เห็นเลขน้ำทองเอ้าถุงเงินมันเลขตัวนี้มันเลยว่าสิ
เออ
อืม
มันเลขแม่ตัวใดเพิ่นน่ะผมบ่เห็นได้อยู่ในท้องเพิ่นน่ะ
โอ
เออ้
ท้องมันก็คนอ้วนเนาะ
เออ
คนอ้วนมันก็เบิ่งท้องเพิ่นบ่เห็นมันก็อยู่ข้างใต้ท้องเพิ่นมันอยู่ข้างใต้น่ะ
อืม
มันเฮียก็เลยว่านั่นเด้มันอยู่ น้ำผอมมันง่ายเดี๋ยวลูกเขาเลยว่า
อืม อันฝันบ่คือบ่ฝันนี่
ผู้ใดเพิ่นน่ะมาเนี่ยผมบ่เห็นเพิ่นว่ามันแม่สิเบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งก็เลยว่าประมาณตีสี่นี่ล่ะที่หูมา
โอ้ โอ้ อันไม่เฮี้ยงบ่ได้ฝันตินี่
บ่ได้ฝันยังว่าเห็นจริงเล้ยยังว่า
โอ
โอ้
แต่ว่าถุงเงินเพิ่นไปเอามาน้ำยายเพิ่นยังว่า
อืม
เพิ่นนี่บ่ได้ฝันใดของถุงเงิน
อืม อือ ๆ
โอ้ปะ
ยังมาให้สดๆ
ตีสี่
อืม
ตีสี่ลุกขึ้นมาเบิ่งอันบอกเพิ่นเห็นเลยเพิ่นท้องเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยเบิ่งนาฬิกาว่าตีสี่
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยแม่แม่เพิ่นว่ายายเขียนเลขให้ผมปีหยังเพิ่นน่ะมันอยู่ในท้องว่าเอาไปให้แม่มึงเด้อมันง่ายเพิ่นน่ะ
อืม อืม
ทำเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
อืม ๆ
เอิ้นแต่บักหลาเอิ้นหลานเพิ่นน่ะนายเพิ่นครับครับเพิ่นน่ะผมจะไปให้แม่ผมขอเพิ่นน่ะ
เออ อืม อืม
ก็เลยว่าเอาไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ไปฮอดพ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ครับครับเพิ่นน่ะมันก็ก็นายเฮียงเบิ่งมันก็เห็นเลขมันก็
อืม เห็นตัวใดบัดนี้
เห็น เห็นแปดแปดหกสอง
แปดหกสอง
โอ
แปดหกสอง้น้ำทองเพิ่น
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่
อย่างนี้คือน้ำทองเพิ่น
โอ
ก็เห็น้คือวังหันวังเลขสิบหกกันละ
เออ
มันก็แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาเห็นก็เห็นบ่ถนัดมันก็เห็นดีที่เบิ่งก็เลยว่าเบิ่งเลขมันมันแล่นไปแล่นมาคือเลขอันเลขออกนำเลขคุณนั่นน่ะ
เออ
โอ้หมุนลืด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 
คือในท้องโทรทัศน์จังซี่น่ะ
เออ เออ
มันก็แล่นน้ำทองบนวับวับอยู่เปิดมันก็เป็น้ตัวแดงขึ้นมันก็วับวับอยู่
โอ
เออ
มันนี่ก็เลยเห็นน้ำทองเพิ่นมันก็เลยอ้าวของมันที่สิเบิ่งแม่สิเบิ่งมันอันมันแล่นน้ำทองมาแบบ
เออเออ
อ
มันืก็แล่นวัดวับอยู่เลขอันนี้
ม
เออ
แต่แต่นั่งเบิ่งเปิดไฟมันบ่เห็นมันก็เลยเปิดไฟมันก็แล่นตัวมันตัวมันสิออกนั่นมันขึ้นสีแดงเลยแดงน้ำทอง
อืม อืม
อืม
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เออมันมันก็เลยว่าเลขล่างมันต้องมันเลยว่าเลขล่างที่ยายเขียนให้มันเป็นแบบนี้เป็นเลขล่างมันก็เป็นเลขแบบไข่เลขหุ่นมันก็แล่นขึ้นก็เป็นเลขเก้าสอง
โอ้ แปดหกสอง แปดเก้าสอง ตัวเดียวกันตัวนี้
เดียวกันแล้ว
เออ
เก้าสอง
เออ เก้าสอง หกสอง
รับไว้ให้เรียบร้อยเลย
เออ กลับเรียบร้อยเลยบ่ยากเลย
ก็ให้แค่นั้น แค่นั้นมันคล้ายๆออกเลขหุ่นคือเฮา
อืม เออ เออมันมันไหลไปคือยังอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย
โทรทัศน์ มันไหลน้ำสองมันไหลน้ำอันคือเลขหุ่นเฮา
โอ้
มันไหลน้ำสอง
อืม
เก็บไว้ปะ
เออ เออ อืม มัน
มันไหลแบบหลัก
เออ โอ้ มันไหลไปคือยังงั้น
ไหลก็เลขหุ่นเฮานี่
โอ้ คือยังในโทรทัศน์มันไหล
มันก็ยึดยึด
เออ เออเออ
ยึดเห็นนั่นน่ะสีแดง
เออ เออเออ เออ เข้าใจบัดนี้เข้าใจ อืม เข้าใจแล้ว มันไหล มันย้อนไปจั่งซั้นครับพี่ซี่ครับ เลขอยู่ในท้องน้องถุงเงินไปเอาเลขมากับยายทุ่ม ยายทุ่มเขียนใส่ท้องให้แต่ว่ามันไหลมาแต่ละตัวติมันไหลมาเป็นชุดเลย
เป็นทุ่มเขียนจังซั่น มันไปล้างเลย เออมันก็ไหลไหลไหลยามสิอ่อนนี่มันสิอยู่มันก็หยุดจึกโดด
โอ้
โอ้
ทั้งท้องเพิ่น
อือ หยุดทีละตัวทีหยุดทีละสามตัวรถ
สามตัวเลยแล้วพร้อมกัน
หยุดพร้อมกันสามตัวเลย
ครับ
สองตัวนี่ก็ยึดยึดคือทั้งเลขสองตัว
เออ
คืออันมันออกเลขล่าง
เออเออเออ
เป็นแบบนั้น
อืมเออ
โอ้
แปด สองหกโอ้เป็นหกสอง
<chuckles>
เออ
แปดหกสอง
เออ
อ่าแล้วก็สองตัว
แล้วก็ สองตัวก็มี
สองตัวก็หกเก้า
ฮะ
เออ ตัวไหนแท้สองตัวนั่นน่ะ
โอ้ผิด อันสองเก้า
เนี่ย
เก้าอันอันเก้าสองเหรอผิดออกผิด
โอ้ ก็ว่าสันแม่นว่าจะให้เอฟซี
อืม
ถูบานเลยไม่เลย
สับสนเด้อ เออ
<laughs> ว่าหลุดปาก
บอก
เออจะหลุดปากเด้อ
บ่เนาะบาดเนี่ย
บอกผิดบอกผิดบอกถือเรื่องออกออกตัวนั้นจะละ
เอฟซีเพิ่น ซับ เออสับสนนี่เออเพิ่น
เออ
เออ
แฮงงงๆอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ได้
<laughs>
อืมเพิ่นว่าไม่เฮี้ยงเว้ากลับไปกลับมาอยู่จนลืมจนว่าเว้าอีหยังว่าซั่นว่า
โอ้ อ่า
บอกก็ไปก็มาอยู่
อ
อืมื
ม
แห่งว่าแปดหกสองเลขล่างสองตัว
เก้า
เก้าสอง
เก้าสอง เห็นปะ
อืม
เออมันมาหยุดจึกเลยวะติ
ถือว่าล่ะย้ำอีกทีนึง
เห็นปะล่ะ
จะได้
มันมาหยุดจึกเลยวะติอันเด็กเนี่ย
เออเออ
โอ
ที่เราต้รงนี้มันหยุดจึกหมด
เออ
สีแดง
โอ้
คือคือของป่าน่ะแบบเดียวกันแต่ว่าตอนนี้มันเรียน
เออ เออ โอ
มันเรียนมันอ้ยู่นั่นมันตัวอันเฮียงเสียงของเฮียงกันเฮียงฟันมันอยู่นั่นมัน
เออ
นั่นแบบสายลุง
โอ้อันตัว
โอ้
อันเออ
ของเฮียงเห็นมันอยู่สายลุง
เออ เออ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 อันนี้อะ
ของทงเงินมันอยู่น้ำทอง
โอ
โอ้้
อืม
เออ
มันอยู่ในท้องมันก็เลยไหลอยู่หันในท้องหันละ
มันก็ไหลแบบว่าใครเด็กออกทีวีนั่นคือโทรทัศน์นั่น
อ่าอ่า
ก็แลน
เออเออเออ
แลนที่เลขหุ่นนี่นะ
เออโอ้ไม่เฮี้ยงเราเห็นคัก
แลนที่เลขหุ่นก็นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งว่ามันเห็นหุ่นก็เลยเปิดไฟเบิ่ง
อืม อืม
เมื่อวานเห็นบอกเป็นอันเป็นกับแก่มาให้เด็กหน่อยเห็นน่ะ
เนี่ย
อืมใช่
เออ
ช่วยฟังเป็นกับแก่
เออ
หืม
มันอีจิกมันเห็นก่อนแดงจึงครึ่งตาแดงตีจิก
เออ เออ
จิกกำลังนั่งกินข้าวอยู่ อันกับเหี่ยงนั่งอยู่บนมันก็แดงจึงครึ่งก่อนก็เลยว่าว่าไอ้ตัวตัวหน่อยพุ่นน่ะ
เออ
ที่ยังตาแดงจึงครึ่งอันคือคนพุ่นน่ะ
เออ
อันคือคนนี่พุ่นน่ะบอกบ่บอกแดงให้ให้อันนี้จิกเห็นพุ่นน่ะโอ้ยจิกย่านจิกไปก่อนเด้อพุ่นน่ะ
เออ อืม อืม
เฮ็ดให้จิกเห็นมันนี่
อืม
มันอีนวลมาอีกเหี่ยงก็เลยว่านวลนวล มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เบิ่งอีหยังทองเงินมาหาป้าน้อย
อืม
ทองเงินมาหาป้าน้อยนะเบิ่งนี่ว้ายอีนวลว่าน้องทองเงินตัวนี้ว่าซั่นว่า
อืม
น้องทองเงินตัวนี้อัน ตามแม่มาอันตั้งบ้านบ่ลูกคืออีนวลวางสิครับครับเพิ่นว่านะบอกกับหยัง
อืม เออ
ครับเพิ่นน่ะ อีนวลบ่ได้ยินเด้แต่ว่าครับครับก็ได้ยังอีกซั่น
อืม เออ
เออครับมัน อีนวลก็ว่า
อืม
บอกเลขน้องนวลแน่
เออ
บ่เงิน บอกเลขน้องนวลแน่ เดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นว่า เอานำแม่ผมเด้อเพิ่นว่า
อืม เออ
มันนี่ อันนั้นแม่เพิ่นเด้อผมให้แม่เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
โอ
มั้นมันก็เป็นกระแสเนาะมันเขาเห็นเนาะ
อืม เออ
ตาแดงที่ที่เขาเขาไหม
อืม
ก็ถ่ายรูปก็ให้เบิ่งอยู่เด้อ
ติ
ดำคือ
อืมดำคือลืออยู่
ก็ดำตัวเป็นทายเป็นคออยู่นะมัน
ติ เออ
มันมาให้เขาเห็นมันมาให้สีนวลก็จีบเห็น
เออ เออ
นวลก็นวลก็บ่ย้านนวลก็ถุงเงินเนาะถุงเงินบอกว่าซั่นว่ามาหาแม่สามมื้อแล้วอยู่ตรงฮอดทั้งบ้านบ้านเนาะว่าซั่นว่า
เออ เออ
อยู่จักปีจักปีก็บ่เคยเห็นถุงเงินคนบ่เห็นถุงเงินเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ไอ้นวลว่าจั่งซี้
เออ อืม
มันไอ้นวลก็ว่าอันนั้นมาหาตามมาฮอดอันทางบ้านเนาะว่าซั่น
เออ
นวลว่า
อืมอืมให้ว่าอันเพิ่นเลขร้อยมาเออเลขอยู่ในท้องเพิ่นแดงจังคือคือแปดหกสองเก้าสองเนาะ
เก้าสอง
อืมเอานี่ครับ เอฟ ซี ครับน้องถุงเงินมาให้แล้วครับ เอฟ ซี ครับอ่าไปเอาเลขลำไยทุ่มเด้อครับเด้ออันนี้ไปเอาเลขยังไงทุ่มมาเนาะครับเนาะ
เขียนให้
แปดหกสองกับเก้าสองล่างมันตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับเก้าสองหกสอง
อ่ะ กลับไปพร้อมเรียบร้อยเลย
เอ่อเพิ่นกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอืมนี่ครับโอ้
ของแม่เหี่ยงนี่มั่นใจแรง
เออ
ของแม่เหี่ยง
เอาเอาครับ เอฟ ซี ครับกะนี่คือเป็นของน้องถุงเงินเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะอืมสามตัวบนแปดหกสองสองตัวล่างเก้าสองครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแต่ว่าเอาสิได้เอาไปเสี่ยงหาหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนครับ เอฟ ซี ครับลอตเตอรี่ออกมากะไปหาหยิบจับไว้เนาะครับเนาะมักกระจัดขัดกระพานเด้อครับเด้อของถุงเงินเพิ่นให้มาจังสี่นะครับเนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
อืมเป็นแนวทางไว้
คือหลายอยู่พ่อฟัง
ครับอ่าสื่อพอฟังเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวว่า ฝันดีจะสิบอกอยู่ว่าของเงินเขามาให้จับ
แต่ว่าอ่าตัว โอ้ขั้นขั้นน้องถุงเงินมานี่ไม่เฮี้ยงที่โทรมาบอกรถบ่
แม่
อืม
ตอนนี้มันก็อยู่
ครับ
มันอยู่อยู่บ้านบ่ได้มาบ้าน
ครับผมเนาะขอบคุณขอบคุณเอฟแต่ไปเฮี้ยงหลายๆที่ให้แนวทางมาเนาะครับเนาะเป็นสื่อสารจากน้องถุงเงินมาฝากมาตอนกับ
อ่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะตามที่รอคอยมาครับ เอฟ ซี ครับอืม
เฮ้ยน้องเงินมันพอกันตัว
ครับฟังให้คักเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพราะว่าบางครั้งนี่น้องถุงเงินมาบอกโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นสิมาย้ำตัวใดเนาะครับว่า เอฟ ซี ครับผมขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมคลิปน้องถุงเงินมาทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับผม